สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ทางช่องมีสตังค์ Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นการทำการบ้านหุ้นนะครับ เพื่อศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนร่วมกันนะครับระหว่างสมาชิกรายย่อยนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนชี้นำในการซื้อขายนะครับ ทางช่องมีสตังค์ Channel นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสเข้ามารับชมครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานกันด้วยนะครับ ท่านใดอยากจะเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับกระเป๋าเงินดิจิตอลกับ bitkub.com ก็สามารถ คลิกลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการทำการบ้านหุ้นก็ดูข้อมูลนะครับ เครดิตที่มาก็ดูจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ www.set.or.th settrade.com efinancethai.com โปรแกรม efin Stock Pickup นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ มาดูสรุปภาพรวมตลาดนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ตลาดลงไปเล็กน้อยครับ ตอนปิดนะ 0.51 ลบไป 0.51 1,605.17 ก็ยังยืน 1,600 จุดได้นะครับ แต่ระหว่างวันนะครับ ระหว่างวันในจุดต่ำสุดอยู่ที่ 1,593.32 ก็ถือว่าหลุด 1,600 ไปนะครับ แต่ว่าตอน จุดสูงสุดอยู่ที่ 1,609.48 ครับ มูลค่าการซื้อขายไม่เยอะเท่าไหร่ครับ 75,664 ล้านบาท set 50 บวกได้ครับ 0.64 ครับ 964.99 ครับ set 100ก็บวกได้ 1.87 ครับ 2,196.30 ครับ มูลค่าการซื้อขายในหุ้นนะครับใน set 100ก็ 51,832 ล้านบาทเศษนะครับMAI นะครับก็ลงไป 1.27 ตอนนี้อยู่ที่ 543.41 ครับ 4,899 ล้านมูลค่าการซื้อขายนะครับ ถ้าดูสรุปการซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนครับ ต่างประเทศก็ยังซื้อต่อเนื่องครับเนี่ยตอนนี้ซื้ออีก 2,625 ล้านบาทครับก็เยอะทีเดียวครับ สถาบันในประเทศก็ซื้อนะครับ 644 ล้าน ส่วนรายย่อยนะครับ หรือนักลงทุนทั่วไปในประเทศขายครับ 3,157 ล้าน บัญชีหลักทรัพย์ขายไป 112 ล้านนะครับ ถ้ามาดูยอดสะสมนะครับ 1 มกราคมถึงวันที่ 1 ตุลานะครับ สถาบันในประเทศเราก็ขายไป 40,297 ล้าน บัญชีหลักทรัพย์ซื้อครับ 12,614 ล้าน ต่างประเทศขายไป 74,079 ล้านก็น่าจะลดลงครับ เพราะว่าในช่วงหลังนี้ก็กลับมาซื้อนะครับ นักลงทุนทั่วไปในประเทศขายซื้อ 101,762 ล้านครับ ยอดสะสมอาจจะลดลงในส่วนของยอดซื้อครับ เพราะว่าต่างประเทศ เขาน่าจะขายต่างนักลงทุนในประเทศก็ขายไปลดทำให้ยอดซื้อลดลงครับ สำหรับการทำการบ้านหุ้นนะครับ ทางช่องสุขใจทางช่องมีสตังค์ Channel นะครับ โดยทีมงานสุขใจก็ ทำความเข้าใจนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนชี้นำในการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นนะครับ การลงทุนนั้นมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดีและรอบคอบก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับ ไม่มีใครนำเงินมาแจกท่านในตลาดอย่างแน่นอนหากท่านขาดความรู้ขาดประสบการณ์นะครับ ขาดการวางแผนการเงินที่ดีนะครับ ก็รักษาเงินต้นกันไว้นะครับ การดูกราฟก็เป็นข้อมูลในอดีตครับ เป็นเพียงความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ มาดูกราฟ set ก่อนครับ 1605.17 นะครับ แนวรับตรงนี้นะครับเริ่มจาก 1,600 จุดเป็นแนวรับแรกครับแนวรับที่ 2 1,591.67 นะครับเป็นแนวรับที่ 2 ส่วนแนวต้านครับ ตรงนี้ถ้าดูเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันเส้นสีขาวก็อยู่ที่ 1,611.5 จุด 1,611.48 จุดนะครับ แล้วก็ ถัดไปก็จะประมาณ 1,622 จุดครับ สำหรับแนวต้านครับ indicator ต่างๆของ set นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแถบริบบิ้นก็จะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ RSI ก็ยังต่ำกว่าครึ่งครับอยู่ที่ 46.31 ครับ ที่ผ่านมาในเส้นตรงประมาณ 1591 ก็เคยลงมาตรงนี้ก็รอบหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่หลุด เมื่อวานนี้ก็ยังอาจจะไม่ถึงครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญที่ 1591 แล้วกันนะครับตามความเข้าใจส่วนตัวนะ แต่ถ้าเรามาดูต่างประเทศซื้อก็อาจจะทำให้การล่วงลงมาอาจจะยากขึ้นนะครับอันนี้ คิดเอาเองนะไม่มีใครรู้จริงได้ มาดูตัวแรกครับการบ้าน banpu บวก5บวก60สตางค์ครับ13 บาทถ้วนครับ สำหรับ banpu นะครับ13 บาทถ้วนแนวรับนะครับตามความเข้าใจส่วนตัวก็12 บาท 70นะครับแนวรับแรก12 บาท 70แนวรับที่2 12 บาท 50นะครับส่วนแนวต้านตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดสูงสุด เดิมที่เคยทำได้ครับประมาณเนาะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับประมาณ10เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว ผมลบไปเส้นหนึ่งนะครับประมาณนะประมาณ13 บาท 40ก็คือเนี่ยแถวแท่งนี้นะครับแถวต้านแรกครับ13 บาท 40แนวต้านที่2ก็13 บาท 90นะครับ indicator ต่างๆของ banpu ตัวนี้ก็เขียวทั้งหมดนะครับ RSI ก็เกินขึ้นครับ 61.3 ถ้ามาดูงบ banpu ครับปีที่แล้วขาดทุนไป 1,786 ล้านปีนี้แต่2ไตรมาสนะครับตอนนี้ไตรมาสแรกก็กำไรไป 1,500 ไตรมาสที่2กำไรไป 1,300 ครับรวม2ไตรมาสตอนนี้กำไรไป 2,860 ล้านครับอันนี้ก็ต้องไปอ่านงบเพิ่มนะครับ สินค้าโภคภัณฑ์ก็มีวัฏจักรมีวงรอบของมันนะครับก็ต้อง มีการ ศึกษาข้อมูลให้ดีครับ banpu จอจับมือกลุ่มพันธมิตรเพิ่มงบ500 ล้านเข้ากองทุนช่วย ไทยสู้ภัยโควิดนะครับหยวนต้า แนะนำ trading ครับให้เป้าหมาย13 บาท 50นะครับ banpu ครับบวกแรง 5.65% ครับรับหุ้นเพิ่มทุน 1,691.5 ล้านหุ้นเข้าเทรดนะครับ อันนี้ข่าว 1 ตุลานี้นะครับ ต่อไปครับกราฟ หุ้น gulf ก็กลับมาบวกได้อีก1บาท 75ครับตอนนี้อยู่ที่ 43.25 ครับ ครับก็หลังจากที่ ปรับตัวขึ้นไปจากจุดนี้ก็ประมาณ32บาท 75นะครับก็ขึ้นไปถึงประมาณ42บาท43บาทครับช่วงนี้ แล้วก็ปรับตัวลงมาก็เหลือประมาณ39บาทครับวันนี้ก็กลับขึ้นไปใหม่ครับวันนี้ราคาอยู่ที่ 43.25 ตรงนี้ก็ ถ้าสามารถยืนได้ต่อเนื่องก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านนะครับแนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับก็เริ่มจาก42บาท75ครับ42บาท75แล้วก็42บาทถ้วนครับแต่ถ้ายังมีแรงไปได้ต่อนะครับถ้าดูอ่านตามเปอร์เซ็นต์พี่บัวก็เริ่มจาก44บาท50แล้วก็45บาท75ครับ ถ้าดู 161.80% ก็48บาทนะครับ อันนี้อ่านตามเปอร์เซ็นต์พี่โบเนาะ indicator ต่างๆก็เขียวทั้งหมดครับสำหรับกราฟRSI ก็ strength อยู่ 68.7 ครับถ้ามาดูมุมมองโบรกเกอร์ครับบอกบล.เอเชียพลัสนะครับแนะนำซื้อมูลค่าพื้นฐานปี 64 40.50 นะครับ กราฟผนึกสิงเทลครับลุย Data Center ในไทยแล้วก็โรงไฟฟ้า GSRC จ่าย ไฟเพิ่มนะครับ อันนี้ท่านสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่สำนักข่าว eFinance ไทยนะครับ ไปนะครับ kbank ก็บวกอีก 1 บาทครับตอนนี้134บาท50นะครับ สำหรับ kbank นะครับ134บาท50ตรงนี้แนวรับ133บาท50ครับเส้นสีขาวคือเส้นค่าเฉลี่ย5วันครับส่วนแนวต้าน ถ้าสังเกตดูครับประมาณนี้ยังไม่ผ่าน137บาท50โดยประมาณเป็นแนวต้านแรกครับแนวต้านต่อไปก็142บาทครับ มาดูแถบริบบิ้นครับก็เขียวทั้งหมดเลยครับสำหรับ kbank ครับ RSI ก็สรุปสเตย์อยู่ 65.79 ครับ เกินครึ่งประมาณ ต่อไปธนาคารไทยพาณิชย์ครับ SCB วันนี้บวก1บาทอยู่ที่123บาทนะครับ สำหรับไทยพาณิชย์นะครับวันก่อนที่ปรับตัวขึ้นไปถึงประมาณ137บาทครับเนี่ยตรงนี้ จากนั้นก็ปรับตัวลงมาครับ ตอนนี้เท่ากับเส้นค่าเฉลี่ยวันคือที่122บาทครับ122บาทเป็นแนวรับนะครับแนวต้านครับเริ่มจาก127บาท50แล้วก็137บาท50โดยประมาณนะครับ แถบริบบิ้นก็ ส่วนใหญ่ก็ยังเขียวครับ RSI ก็สเต็งสูงเกินครึ่งครับอยู่ที่ 68.3 ครับ ต่อไปธนาคารกรุงเทพครับ ก็บวกไป1บาทครับ117บาท50สำหรับ bbl นะครับราคาณปัจจุบันนี้ก็แนวรับก็117บาทครับเส้นสีขาวคือเส้นค่าเฉลี่ย5วันครับแนวรับแรก117บาทแนวรับที่2 114บาท50แนวต้านครับ119บาท50ครับแล้วก็ถัดไปก็เป็น จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำได้ในระยะใกล้ที่ผ่านมาก็123บาท50ครับสำหรับ ความคิดความเห็นหรือความเข้าใจส่วนตัวต่อ bbl นะครับ indicator ต่างๆก็เป็นสีเขียวทั้งหมดเอ้ยไม่ใช่ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวนะครับ RSI ก็ยังเกินครึ่งครับ 59.1 ครับ ถ้าย้อนหลังกราฟเดนย้อนหลังไป1ปีครับ bbl เคยขึ้นไปจุดสูงสุดประมาณ136บาท136บาทครับตรงนี้นะครับ ถ้ามาดูมุมมองโบรกเกอร์ครับบล.โนมูระพัฒนสิน บอกแนะนำ buy TP 165 นะครับ และข่าวอื่นๆก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่สำนักข่าว eFinance ไทยนะครับ หรือจะเข้าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยดูก็ได้นะครับ ต่อไปกันกุลครับ กันกุลบวกไป 19 ตังค์ตอนนี้อยู่ที่5บาท5ตังค์ครับ ก็สำหรับกันกุลนะครับ ราคาก็ขึ้นลงขึ้นลงนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่5บาท5ตังค์ครับ แนวรับตรงนี้เริ่มจาก5บาทถ้วนนะครับ แนวรับแรก5บาทถ้วน แนวรับที่2 4บาท90 ส่วนแนวต้านครับ แนวต้านจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำได้ในระยะใกล้ที่ผ่านมาก็ประมาณ5บาท15ตังค์เป็นแนวต้านแรกครับ แนวต้านต่อไปก็5บาท30ครับ แล้วก็5บาท45ครับ แต่ถ้าดู 161.80% ตรงนี้คือ5บาท85นะครับสำหรับ กันกุลนะครับ indicator ต่างๆของกันกุลก็เขียวทั้งหมดครับ RSI ก็ยังมีความ strength สูงอยู่ถึง 68.39 ครับ ถ้าดูกราฟ day ย้อนหลังไป 1 ปีจุดสูงสุดก็น่าจะตอนเมื่อกี้นะครับที่5บาท15ตังค์ครับ สำหรับงบกันกุลนะครับ ปี 2021 ตอนนี้ 2 ไตรมาสกำไรไปแล้ว 1,132 ล้าน ถ้าเทียบ Q on Q นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มไตรมาส 1 ก็เพิ่มจาก 439 เป็น 608 ครับ ไตรมาส 2 จาก 279 เป็น 523 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับข่าวสารกันกุลครับ กันกุลลั่น กัญชงสร้างรายได้ปีละ 3,000 ล้านบาท รับรู้เต็มที่ปี 66 นะครับ กันกุลเผยครับธุรกิจกัญชงทำรายได้ 1.5 ถึง 3,000 ล้านบาทต่อปีครับ ลุยประมูลงานใหม่มูลค่า 20,000 ล้านครับคาดได้งาน 15-20% นะครับ ต่อไป rcl ครับบวก 25 ตังค์ตอนนี้อยู่ที่ 47 บาทนะครับ สำหรับ rcl ครับ ช่วงประมาณเดือนมิถุนาครับราคาเคยขึ้นไปประมาณ 67บาท50นะครับ วันนี้ราคาอยู่ที่ 47 บาท ขีดแนวรับเดิมไว้นะครับ ตรงนี้ ขยายดูนิดนึงครับ แนวรับเดิมก็4ตรงนี้แหละครับ 47 บาทครับ เป็นแนวรับ ถ้ารับไม่อยู่ครับ แนวถัดไปที่ขีดไว้ก็ประมาณ42บาท50ครับ ส่วนแนวต้านครับ เริ่มจากเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันก็คือที่ 48บาท50 แล้วก็ 50 บาท แล้วก็ 53บาท75นะครับ indicator ถ้าดูแถบริบบิ้นก็เป็นสีแดงทั้งหมดครับ RSI ก็ค่อนข้างจะต่ำกว่า 30 วีครับ ตอนนี้อยู่ที่ 5.9 ครับ ถ้ามาดูงบ rcl นะครับ ปี 2020 เนี่ยกำไร 1,744 ล้าน ปี 2021 นะครับ 2 ไตรมาสเท่านั้นนะครับกำไรไปแล้วถึง 6,130 ล้านครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าโภคภัณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องมีการบริหารจัดการครับ เพราะว่าสินค้าโภคภัณฑ์ก็มีวงรอบมีวัฏจักรของเขานะครับ บางทีเราเข้าไปผิดจังหวะก็ ทำให้ติดดอยนานได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะ จุดพีคแล้วมันจะลงหรือว่าจะพีคต่อไปเรื่อยนี้ก็ไม่มีใครทราบได้นะครับ ต่อไปในกลุ่มนี้ก็จะปตทครับปตทลงมา25 ตังค์ตอนนี้อยู่ที่ 3875 ครับปตทครับ 3875 ตัวนี้ก็ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย5วันนะครับสำหรับปตทแนวรับตรงนี้ก็ ราคาแถวนี้นะครับ38.50 บาทแล้วก็37.50 บาทนะครับ แนวต้านครับเริ่มจากกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5วันให้ได้คือที่39.25 บาทครับแล้วก็ต่อไปแนวต้านก็40.50 บาทแล้วก็41.25 นะครับ มาดูราคา indicator ต่างๆของปตท.ตอนนี้ก็ก้ำกึ่งครับ แต่ว่า RSI ก็ยังเกินครึ่งครับอยู่ที่ 51.6 ครับ ADX ก็ยังเขียวครับ สำหรับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ตลาดโลกครับที่ตลาดไนเมกตอนนี้ราคาน้ำมันดิบนะครับอยู่ที่ 75.88 ครับนี่บวกไป 0.85 เหรียญนะครับตอนนี้ข้อมูลเมื่อวันที่ 1 นะครับ ตัวอื่น BDI ดัชนี BDI ลงไป 30 เหรียญครับตอนนี้อยู่ที่ 5,167 โอ้ จาก 4,000 เป็น 5,000 แล้วครับ ส่วนทองครับทองก็บวกไป 1.40 ตอนนี้อยู่ 1,758 ครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับบาทต่อยูโรแข็งค่าขึ้นตอนนี้อยู่ที่ 38.910 นะครับบาทต่อปอนด์ก็อ่อนค่าลงก็ตอนนี้อยู่ที่ 45.5260 ครับบาทต่อ US ก็แข็งค่าอยู่ที่ 33.69 ครับ ดัชนีครับ index ก็ดาวโจนส์ก็แดงครับลบไป 546 จุดนะครับ SP 500 ก็ลงไป 51.92 ครับ ส่วนใหญ่แดงหมดเลยครับเนี่ยมีที่เขียวก็จะมีนิวซีแลนด์ครับที่ญี่ปุ่นนี้ก็ลบไป 681 จุดนะครับส่วนไทยก็ ลบไป 0.51 ครับอันนี้ ต่อไปหุ้นลูกของปตท.คือ OR ครับ OR ตอนนี้ 27.50 ครับ 27.50 ตรง แนวรับนะครับแนวรับก็ 27 บาทถ้วนครับแนวต้านก็ ให้กลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันให้ได้ก็อยู่ประมาณ 27.75 บาทครับถัดไป 27.75 บาทแนวต้านนั้นก็จะเป็น28 แล้วก็ 29 ครับไล่ตามลำดับไปครับ 29 แล้วก็ 30นี่สำหรับความเข้าใจส่วนตัวเนาะ indicator ต่างๆของ OR ครับตอนนี้ก็เป็นแดงหมดเลยครับ RSI ก็ยังต่ำครับเพียง 33.26 ครับ ต่อไปธนาคาร TTB ครับ TTB 1.11 บาทครับราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ราคา1.11 บาทก็เท่ากับเส้นค่าเฉลี่ยวันพอดีให้ยืนได้ต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ถ้ายืนไม่ได้แนวรับต่อไปก็1บาท8ตังค์ครับ ส่วนแนวต้านครับแนวต้านเริ่มจาก1บาท14 1บาท17นะครับ แถบริบบิ้นตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ยังเขียวครับสำหรับ TTB ครับ RSI ก็ยังเกินครึ่งครับ 57.5 ครับ ILink ครับ ILink บวกไป35 สตางค์ครับอยู่ที่ 9.15 ครับ สำหรับ ILink นะครับ 9.15 ตรงนี้แนวรับ 9 บาทถ้วนนะครับแนวต้านก็ราคานี้เลยครับถ้าไปต่อได้ครับแนวต้านที่เดิมประมาณ9บาท50แล้วก็10 บาทนะครับสำหรับ ILink ครับ indicator ต่างๆตัวนี้ส่วนใหญ่ ก็ก้ำกึ่งครับ RSI ก็เกินครึ่งครับ 59.6 ครับ ADX เขียวนะครับ นอกนั้นก็จะแดงถ้าดูพื้นฐานนะครับปีที่แล้วทั้งปีกำไร195 ล้านปี 2021 ครับไตรมาสที่ 1 ก็กำไรเพิ่มจาก 61 เป็น 74 ครับไตรมาสที่ 2 กำไรเพิ่มจาก 69 เป็น 81 ตอนนี้รวมครึ่งปีครับกำไรไปแล้ว 156.31 ล้านครับสำหรับ ILink ครับ ฐานหินอีกตัวหนึ่งก็คือ LANNA ครับ LANNA บวกไป 1 บาทตอนนี้อยู่ที่ 26.25 นะครับ สำหรับลานานะครับ ราคา 26.25 ตรงนี้แนวรับก็ 25 บาท 50ครับแนวรับ 25 บาท 50 แนวต้านก็ แนวต้าน28 บาทครับแนวต้าน 28 บาทคือ double top ตรงนี้นะครับที่เคยขึ้นไปนะครับ indicator ต่างๆของลานาตอนนี้ก็เขียวทั้งหมดเลยนะครับ RSI ก็ strength 65.1 ครับ สำหรับงบลานานะครับ ปี 2020 กำไร 292 ล้าน ไตรมาสที่ 1 ปี 2021 กำไรเพิ่มจาก 184 เป็น 242 ครับ ไตรมาสที่ 2 กำไรเพิ่มจาก 33 เป็น 322 ล้านครับ ซึ่งตอนนี้ครึ่งปีนะครับกำไรเยอะกว่าปีทั้งปีของปีก่อนเนี่ยตอนนี้กำไรอยู่ 565 ล้านครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าโภคภัณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป EE ครับ EE ทำไมลงไป 9 ตังค์วันนี้อยู่ที่ 1.59 ครับ สำหรับ EE นะครับถ้าจุด C ประมาณช่วงเดือน สิงหาก็คือกรกฎาประมาณแค่1บาท2ตังค์ครับวันนี้ราคาอยู่ที่1บาท2ตังค์เคยขึ้นไปถึงประมาณ2บาทครับประมาณแท่งนี้วันนี้ปรับตัวลงอยู่ที่ 159 นะครับ แนวรับตรงนี้ตามความเข้าใจส่วนตัวก็คือ1บาท54ครับ1บาท54 1บาท55เป็นแนวรับครับส่วนแนวต้าน เริ่มจาก1บาท62แล้วก็1บาท67ก็จะเท่ากับเส้นค่าเฉลี่ย5วันนะครับ indicator ต่างๆของ EE ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ยังเขียวครับ RSI ก็ยังครึ่งอยู่ครับอยู่ที่ 51.94 ครับ สำหรับงบ EE นะครับ ปีที่แล้วทั้งปีกำไร 4.99 ล้านครับปีนี้ไตรมาสแรกกำไร 12.33 ไตรมาสที่ 2 กำไรเพิ่มจาก 40.36 เป็น 140.56 ล้าน ตอนนี้ครึ่งปีครับกำไรไปแล้วถึง 152.89 ล้าน อันนี้ก็ต้องไปอ่านงบเพิ่มเติมนะครับว่ากำไรจากอะไรนะครับ MAI ครับเริ่มจาก ukem ครับวันนี้ ukem กลับมาบวกได้ครับตอนนี้อยู่บวกไป 50 ตังค์วันนี้ 3.34 ครับ สำหรับ ukem นะครับ คราวก่อนนะครับตอนเคยขึ้นไปประมาณ4บาท4บาทเท่าไหร่80ครับอันนี้เข้าๆนะหลังจากนั้นก็ปรับตัวลงมาครับเนี่ยแดงเคยลงมาถึง2บาท27นะครับวันนี้ราคาอยู่ที่3บาท34ครับ3บาท34ตามความเข้าใจส่วนตัวแนวรับเริ่มจาก3บาท20นะครับ3บาท20เป็นแนวรับแรกแนวรับที่2 3บาท10ส่วนแนวต้านครับตรงนี้ก็เริ่มจาก3บาท50แล้วก็3บาท60 3บาท66ครับ แล้วก็ถัดไปก็ตรง 38.20% ก็ประมาณ4บาทนะครับ ตอนนี้แถบริบบิ้นนะครับกลับมาเขียวกลับมาส่วนใหญ่กลับมาเขียวครับ RSI ก็เกินครึ่งครับอยู่ที่ 56.1 ครับอันนี้ในส่วนของ ukem นะครับ ต่อไป AIE ครับ AIE ก็ลงไป 9 ตังค์ตอนนี้อยู่ที่ 1.52 ครับ 1.52 ต่อไป AIE ครับ AIE 1.52 แนวรับ 1.47 นะครับแนวรับ 1.47 แนวรับแรก 1.47 แนวรับที่ 2 1.44 แนวต้านครับ แนวต้านก็จะเท่ากับ 1.62 ครับอันนี้เคยขึ้นไปประมาณ3ยอด3รอบแล้ว 1.62 แนวต้านแรกแนวต้านถัดไป 1.78 ครับตอนนี้ indicator ต่างๆที่กำหนดเป็นแถบริบบิ้นสีจะเป็นเขียวทั้งหมดเลยครับ RSI ก็ยัง strength เกินครึ่งครับอยู่ที่ 54.69 นะครับสำหรับ AIE นะครับ AE งบครับปีก่อนกำไร 488 ล้าน ปีนี้นะครับไตรมาสแรกกำไร 110 ล้านไตรมาสที่ 2กำไร 76 ล้าน รวมตอนนี้ครึ่งปีกำไร 187.20 ล้านนะครับ ต่อไป ICN นะครับลงไป 15 ตังค์ตอนนี้อยู่ที่7บาท20ครับ สำหรับ ICN นะครับ7บาท20นะครับที่ผ่านมาเคยขึ้นไปประมาณ9บาท50นะแท่งนี้นะครับวันนี้ก็ปรับตัวลงมา ราคาอยู่ที่7บาท20 7บาท20ตอนนี้ถ้าดูเทียบกับเส้นค่าเฉลี่ยวันก็เป็นราคาที่ต่ำกว่าเส้นสีขาวเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยวัน แนวรับตรงนี้นะครับแนวรับตรงนี้คือ6บาท75นะครับเอ้ยโทษมันอาจจะไกลเกินไปนะแต่ว่ามันระหว่างวันเนี่ยมันลงมาถึง6บาท75นะ เอาเป็นว่าแนวรับ6บาท75ครับแนวต้านก็อยู่ที่7บาท7บาท45เนี่ยครับ7บาท45แนวต้านแรกแนวต้านที่2ก็7บาท90ครับ indicator ต่างๆถ้าดูตามริบบิ้นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ยังเขียวครับ RSI ก็ยังสูงอยู่เกินครึ่งครับ 59.3 ครับ สำหรับงบ ICN นะครับปีที่แล้วกำไร111ล้านปีนี้ครับ2ไตรมาส ไตรมาสแรกก็กำไรเพิ่มจาก 11.89 เป็น 40.08 ไตรมาส2กำไรเพิ่มจาก 22.35 เป็น 36.04 รวม ครึ่งปีตอนนี้กำไรอยู่ 76.13 นะครับ ต่อไปนะครับ eforl นะครับลงไปอีก1ตังค์ตอนนี้อยู่ที่22ตังค์ครับสำหรับ eforl นะครับ สำหรับ eforl ครับที่ผ่านมาราคาเคยขึ้นไปประมาณ28ตังค์ครับวันนี้ราคาอยู่ที่22ตังค์ครับ22ตังค์ก็เป็นแนวรับพอดีครับแนวรับแรกแนวรับตรงนี้22ตังค์ถ้ารับไม่อยู่ครับถัดไปก็22 20ตังค์ครับส่วนแนวต้านครับแนวต้านก็เริ่มจาก24ตังค์แล้วก็24ตังค์นะครับ ก็คือจะเท่ากับเส้นค่าเฉลี่ย5วันคือเส้นสีขาวแล้วก็24ตังค์แล้วก็27ตังค์ครับ indicator ต่างๆของ eforl ตอนนี้ก็ เป็นสีแดงทั้งหมดเลยครับ RSI ตอนนี้ต่ำกว่าครึ่งครับอยู่ที่ 43.4 ครับ ถ้ามาดูงบนะครับสำหรับ eforl นะครับ ตอนนี้กำไรต่อเนื่องมา5ไตรมาสนะครับปีที่แล้วขาดทุนไป299ล้าน ตอนนี้ครึ่งปีครับในส่วนของปี 2021 กำไรไปแล้ว120ล้านครับอันนี้ก็ต้องไปอ่านงบเพิ่มนะครับ ต่อไป ureka ครับ ureka บวกอีก16ตังค์ครับตอนนี้อยู่ที่ 3.32 ครับ สำหรับ ureka ครับ 3.32 ถ้าจุด A ครับประมาณช่วงเดือนปลายเดือนสิงหาก็อยู่ที่85ตังค์วันนี้ราคาอยู่ที่3บาทกว่าก็3เท่ากว่าครับสำหรับ ureka นะครับตอนนี้ 3.32 ครับตัวนี้แนวรับ3บาท3 3บาท20ครับแนวรับแรก3บาท20แนวรับที่2 3บาท10ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย5วันแนวต้าน ก็แถวนี้ประมาณ3บาท34 3บาท32นี่แหละครับแนวต้านครับแต่ถ้ายังไปต่อได้ครับแนวต้านที่ 138.20% ก็อยู่ที่ 3.84 ครับ 3.84 indicator ต่างๆก็ส่วนใหญ่เขียวทั้งหมดนะครับ RSI สูงมากครับอยู่ที่ 98.7 นะครับเกือบจะถึง100เลยครับเนี่ย แต่ถ้ามาดูงบก็ขาดทุนนะครับสำหรับ ureka นะครับ สโตเวอร์ครับราคาไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ 11 ตังค์อันนี้ก็แนวรับแนวต้านก็ขึ้นที่สตังค์ครับแนวรับก็ 10 ตังค์แนวต้านก็ 12 13 14 เป็นต้นครับอันนี้ไม่ต้องดูกราฟเลยครับ TACC ครับบวกไป 30 สตางค์อยู่ที่ 7.65 ครับ สำหรับ TACC นะครับ 765 ตรงนี้ก็เป็นแนว ต้านก็แถวนี้แล้วครับประมาณ7บาท75 ตรงนี้ครับแนวรับนะครับแนวรับ7บาท50ครับแนวรับแรก7บาท50แนวรับที่2 7บาท30 7บาท30ส่วนแนวต้านอย่างที่บอกครับ775ตรงแถวนี้ครับถ้าไปต่อได้ครับที่ 200% ถัดไปก็จะอยู่ที่ประมาณ8บาท8บาท50นะครับอันนี้ดูอ่านตามเปอร์เซ็นต์พี่โบนะครับ ถ้าย้อนหลัง1ปีครับสำหรับ TACC เนี่ยราคาเกือบถึง9บาทครับช่วงประมาณ เดือนเฟบรุรีกับเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับหลังจากนั้นก็จาก9บาทนะลงมาประมาณ5บาท5บาท5บาท70 5บาท80แถวนี้นะครับ หานี่ดูคร่าวๆนะครับ ถ้ามาดูแถบริบบิ้นครับตอนนี้เริ่มกลับมาเขียวก็จะมีในส่วนของ ADX ครับแล้วก็ RSI ก็เกินครึ่งครับอยู่ที่ 60.5 ครับ มาดูงบนิดนึงครับว่า TACC กับผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างครับปีที่แล้วทั้งปีกำไร188ล้านปีนี้นะครับแต่มาแรกกำไรเพิ่มจาก 42 เป็น 46.69 แต่มาที่ 2กำไรเพิ่มจาก 47.78 เป็น 54.59 ตอนนี้ครึ่งปีกำไรไปแล้ว 101.29 ล้านครับสำหรับ TACC นะครับสำหรับการทำการบ้านหุ้นทางช่องมีสตางค์ชาแนลนะครับผิดพลาดประการใดไม่ถูกอกถูกใจเพื่อนสมาชิกก็ต้องขออภัยนะครับการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงผู้ลงทุนจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีให้รอบคอบก่อน ที่จะตัดสินใจในการลงทุนนะครับเช่นเคยครับท่านใดอยากจะเทรดคริปโตเคอเรนซีกับบิตกระดาน Bitkub ก็สามารถที่จะ สมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับพบกันใหม่ครับในคลิปวิดีโอถัดไปวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ได้ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ